สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีรถเข้าใหม่ที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เป็นรถ sport sedan นะครับ เพราะว่าสวยมากและขับสนุกมาก เป็น Lexus ไอ เอส สามร้อย เอช นะครับ เป็นรุ่น Luxury รถใหม่อยู่ราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท คันนี้สุด คุ้มมากๆนะ เพราะราคาพิเศษจริงๆ และที่สำคัญไมล์น้อยมากๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า นะฮะ ปกติเครื่องยนต์อย่างเดียวก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า รวมมอเตอร์ไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้านะครับ ทั้งสองพลังงานรวมกันอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม แรงม้า นะครับ เครื่องยนต์แรงขับสนุกมาก เมื่อวานผมได้ขับแล้วนะครับ พาท่านผู้ชมดูรอบๆคันนะครับ ผมชอบความเป็นสปอร์ตเส้นสายของเขา นะฮะ เส้นสายของเขาล้อนะยางก็ถือว่ายังใหม่เลยนะครับ ยางก็ยังใหม่ยาง Bridgestone Turanza นะครับ ตัวนี้ขอบ สิบแปด นะครับล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ สองสามห้า ทับสี่สิบห้า อาร์ สิบแปด ออกที่ Lexus สุขุมวิทนะครับ คันนี้ยังมี warranty ศูนย์เหลืออยู่ นะครับ เป็นรถศูนย์ นำเข้านะฮะมี warranty สองสามห้าสี่ห้า ด้านหลังเช่นกันนะครับ เส้นสายเขาสวยมากนะฮะโดยเฉพาะ ประตูด้านหลังนะครับ รวมไปถึงฝาท้าย สีเทาสีนี้สวย นะฮะ สีนี้สวยมาก นะครับ นี่คือ Lexus ไอ เอส สามร้อย เอช นะฮะ เดี๋ยวผมพาดูภายใน ภายในนี่ใหม่มาก เป็นพรม ติดพรมมานะครับผมติดรถเลขใหม่ เห็นไหมฮะเลขเลขใหม่ท่านผู้ชมครับ สองหมื่นสองพัน ห้าร้อยเก้าสิบสาม ภายในนี่ใหม่ รถใหม่ยังไงอย่างนั้นนะครับ รถใหม่ยังไง เช็คศูนย์ตลอดด้วย ประวัติดีมาก นี่คือเบาะด้านหลังนะครับ ฟังก์ชันนี้ให้มาครบจริงๆนะฮะ control จากตัวนี้ได้เลยนะครับ ปรับเครื่องเสียง ปรับฟังก์ชันต่างๆ หน้าจอนะครับ อะไรที่มี ในรถหรูที่ต้องมีเนี่ยมีครบหมดในคันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูว่า เป็นยังไงบ้างในเรื่องของ warranty หลายท่านอาจจะกังวลนะฮะในเรื่องของ warranty คันนี้นะฮะมี warranty สี่ปีนะครับรถคันนี้จดทะเบียนนะครับ จดทะเบียนวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับปียี่สิบเอ็ด ห้าพฤศจิกายน นะครับสองร้อยยี่สิบนะฮะในเล่มลงแต่ว่าสเปคเข้าที่สองร้อยยี่สิบสามแรงม้านะครับ รับประกันสี่ปีเพราะนั้นคันนี้ยังเหลือ warranty อยู่นะครับ พฤศจิกานะฮะปียี่สิบเอ็ดก็หมดปียี่สิบห้าตอนนี้ปียี่สิบสี่นะฮะยังเหลืออีกปีกว่าๆเลยนะครับเกือบสองปีเลย warranty นะฮะแล้วก็แบตเตอรี่นะฮะไม่ต้องกังวลนะครับท่านผู้ชมครับรับประกันศูนย์ Lexus Thailand นะฮะ Lexus สุขุมวิทสิบปีฮะอันนี้เพิ่งใช้มาอ่าสามปีเองนะอีกเจ็ดปีขับยาวๆเลยนะฮะนี่คือประวัติ รถของลูกค้ามีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับอ่ะน้องไม้สตาร์ทเครื่องเปิดฝากระโปรงให้ฟังเสียงหน่อยว่าเสียงเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี น้ำมันนะครับผสมกับแบตเตอรี่สองร้อยกว่าแรงม้าเป็นอย่างไรบ้างแต่เมื่อวานบอกเลยว่าขับสนุกจริงๆรถสวยมากครับท่านผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องอ่ะสตาร์ทเครื่องเลยครับ ใหม่มากครับสติกเกอร์ทุกอย่าง ยังอยู่ครบหมดนะฮะ ตะเข็บ ต่างๆนี่สวยงามนะครับ ดูดีมากครับ แผ่นกันความร้อนฝากระโปรงนี่ไม่มีรอยเปื้อนใดๆเลยนะครับ เพราะเจ้าของดูแลดีนะฮะ เครื่องนี่ใหม่มาก Lexus Hybrid Drive นะครับ สองร้อยกว่าแรงม้าเมื่อวาน ทดสอบว่าอัตราเร่งแหม่หลังติดเบาะเลยถึงบอกว่าเป็น sport sedan ฮะ ชอบที่กระจังหน้าเขา ดูดีแล้วก็สวยมากนะครับนี่คือรายละเอียดนะครับถ้าสนใจอยากเป็นเจ้าของนะรถใหม่สองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับสำหรับรุ่น Luxury คันนี้ราคาพิเศษคุณผู้ชมครับรถใช้ สองหมื่น กิโลสองปี สองหมื่น กิโล เหลืออยู่นะครับล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทประหยัดไปทันทีหนึ่งล้านบาทนะครับสนใจเป็นเจ้าของโทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้านะครับหรือมีรถมาเปลี่ยนมาแลกกันก็ยินดีอยู่ที่ไหนทั่วประเทศนะฮะเราสามารถส่งรถให้ท่านดูนะเซ็นสัญญาที่บ้านได้เลยแต่รับประกันว่าคันนี้สวยสุดจริงๆนะเซฟไปทันทีหนึ่งล้านบาทครับ